นี่นี่หนูมานั่งข้างพี่พี่มานั่งข้างพี่ ฮีโร่ไปกินข้าวไป
บอมบี้ไป
โดราไปกินข้าวไปไปไป เดี๋ยวก่อนค่ะมัดผมกัน
มานี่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 
น้องบีเฮ็ดพริกบีนวลนรกเนี่ยค่ะ โอ้ย หรือคือส่งขี้คานแท้เอามาสู้เกยหนีเสยโอ้โหยิงรถมาแล้วโอ้โห โอ้โหเอาเอา เอาเออ มาแล้วค่ะ ไล่เอื้อยหนีเสยบานนี้ เดี๋ยวเอื้อยบีผมก่อนเดี๋ยวเสริมสวยให้หนูเนาะ เอาสวัสดีค่ะก่อนเอาสวัสดีค่ะ รถจ้าสวัสดีค่ะก่อนวะสวัสดีค่ะก่อน
ทำไมมันปวดขานี่
มาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้วเดี๋ยวยิงรถสิให้ยิงรถบอกหวยเนาะค่ะเนาะ เนาะ เนาะ งามบ่ งามบ่เอ้ยงามบ่ อีหนูว่าเอ้ยงามบ่ เดี๋ยวก่อนค่ะติดดุมเสือดีๆก่อนสนะ สิแต่งหน้าให้ยิงรถเนาะค่ะเนาะแต่งหน้าให้ยิงรถจ้ะ ติดดุมเสือก่อนค่ะอ่ะอีหนูสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ น้องพิการมาตั้งแต่กำเนิดจ้าหมูเจ้าค่ะ ผู้ใดคิดฮอดยิงรถแน่คะ ทำทำไมแชร์ไม่ได้ครับเอาเจ้าคือว่ายังสั้นลองกดออกแล้วเข้ามาไหมแล้วก็กดแชร์ไหมนะคะเนาะเพื่อเฮ็ดได้ คือว่าเฮ็ด มาเอ่ยทาครีมให้อันนี้สิเป็นครีมบีลอกนะคะเนาะสี่เออครีมบีลอกจ้าแปดร้อยเก้าสิบบาทซอยหญิงโรสซื้อแน่เด้อค่ะเด้อ ซอยหญิงโรสซื้อแน่จ้าแปดร้อยเก้าสิบบาทใส่ได้สองเดือนนะคะส่วนตัวนี้นะคะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกบวกบวกจ้ะเอาแตะ เออทานาบะนี่ ปาดเออเออเออ โอ้โห ปาดเพิ่นทาเจ้าของเอาอีกหน่อยนึง นี่นี่ทาเออ ทาค่ะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบทาแล้วไปเข้าสวนกับเอื้อยเนาะหนูไปขุดขี้ดินกับเอื้อยเนาะ เอ้ย นี่ค่ะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกบวกบวกนะคะทาแล้วออกแดดได้ค่ะผู้เจ้าค่ะบ่ต้องทาครีมกันแดดตืมก็ได้นะคะเนาะ เพราะว่า น้ำแร่ให้เพิ่นกันค่ะเอาอีโนหลับตา ไอ้ยา ทำแล้วไม่มีที่แชร์อุ้ยเจ้าคือวางสันมุเจ้าแซ่ได้บ่คะ ไอ้เพิ่นคือแซ่บ่ได้เบิ่งเอาค่ะเบิ่งอันนี้เป็นยิงอันนี้นะคะที่เป็นรองครีมของเออร์เบิลนะคะเนาะหรือว่าของเนเกตนั่นเองค่ะที่หนูใส่อยู่นะคะเนาะหนูสิใส่อยู่ประมาณ สองสามตัวค่ะแล้วเรียวหนูก็ใส่คือกันจ้ะแล้วก็ของอ่า ดีออหนูก็ใส่คือกันจ้ะหนูสิใส่ผสมไหมสมมติว่าอยากได้อยากแต่งหน้าทน ทนนั่นก็ต้องใส่บางเทื่อแบบว่าเฮาบ่มีสีนะคะเนาะเฮาก็ต้องใส่ผสมเอาค่ะอันไหนมาอีก เฮ้เฮ็ดดีๆ มองนี้คือด่างนี่ฮะหนูไปเฮ็ดอีหยังมา โอ้ยงามเยี่ย งามนะคะเนาะ แชร์บ่ได้เอาคือว่าแชร์บ่ได้ทำไมแชร์ไม่ได้อ่ะ แชร์บ่ได้บ่มื้อเจ้าเป็นหยังคือแชร์บ่ได้เนาะบัดนี้ ถึกล็อกอีกติ น้ำตาลลองเข้าไปดูเฟซพี่ซิว่ามันแชร์ได้ไหมอ่ะ เข้าเข้าไปดู เฟซบุ๊ก ที่พี่ไลฟ์สดตอนนี้ดูซิว่ามันแชร์ได้ไหมทำไมคนอื่นเขาแชร์ไม่ได้อ่ะ เย้ใส่ใส่ไงเบิ้งเนี่ย ใส่ใส่พุ่น นี่เบิ้งนี่นี่เบิ้งนี่นี่โอ้โหหนาเนียนแล้วเออเฮ้อ มาบัดนี้เอ้ยทาแป้งให้หนูเธอนึง สวยแล้วพูดพูดหน่อยนะว่าสัน ขันเบาได้นี่โอ้ย ได้ไหม เอาน้ำเต้าคือเห็ดได้เมื่อเจ้าคือเห็ดบ่ได้ ทาแป้งค่ะทาแป้งทาแป้งอันนี้จะเป็นแป้งของแม็กนะคะเนาะเป็นแป้งของแม็กจ้าอย่าลืมนะคะผู้ใดอยากหนาสวยนะไซต้องใช้ครีมบีล็อกจ้าแต่งหนาทนใดหนาก็ติดทนทานนะคะเนาะแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สิวฝ้ากระจุดด่างดำลดลงทันทีอ่ะเงยหน้าขึ้นในบ่าให้เจ้าเบิ่งน้ำเออเอาขาลงเอาขาลงก่อนจ้าเอาขาลงอีกจ้านั่นแหละเออนั่งดีๆนั่งดีๆจ้าโอ้ยหนูของเอ้ยงามแห้ง เอ้ยงามแห้งค่ะน้องพิการตั้งแต่กำเนิดเนาะค่ะเนาะ หันหน้ามาทางนี้ เย้ น้อง น้องเว้าบ่ได้นะคะเนาะเว้าบ่ได้ซอยเหลือโตเจ้าของบ่ได้จ้ะ โอ้ยเนาะ โอ้ยงามแฮง งามแฮงค่ะหญิงโรด ทาละงามเลย เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น เย้ยิงรถได้แล้วนะคะคิวครั้งหนึ่ง ใส่เบิ่งเนี่ย
ว้า
แห้งมาเบิ่งน้องงามแห้ง ว้าวว้าวว้าววันนี้หญิงรถสวย yeah เอองาม ว้าว น้องนะคะเนาะน้องบอกเลยนะคะเนาะ คนที่เขาพิการนะคะเนาะเขาต้องการกำลังใจค่ะพระเจ้าต้องการคำชมนะคะเนาะต้องการคำชมต้องการกำลังใจ ถึงแม้เขาอาจสิเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่ก็ตาม แต่หมู่เขาจะต้องพยายามแบบว่าให้กำลังใจกำพยายามที่สิให้คำชมกับเขานะคะเนาะเพราะว่าเขาบ่มักคนที่แบบว่าให้ให้เขาบ่มักคนที่เว้าเสียงดังนำเขาบ่มักคนที่แบบว่าใส่อารมณ์กับเขา เพราะว่าคนประเภทนี้นะคะ เขาเกิดมาเขาบ่เต็มร้อยคือหมู่เฮาแม่นบ่คะบัดนี้สิเฮ็ดให้อารมณ์เขาอ่อนไหวง่ายค่ะ อยู่ดีๆจังซี่ อีกจักหน่อยตบหนูก็มีค่ะหมู่เจ้าค่ะอยู่ดีๆจักหน่อยตีหนูขึ้นมาทันทีเลยจังซี่ก็มีมีดุนะคะเนาะเป็นดุพร้อม เสร็จแล้วค่ะคิ้วแฮงให้แฮงอิหยังให้เขา เขาแฮงบ่มักนะคะเนาะเขาก็สิเกิดอาการแบบต่อต้านขึ้นมาทันทีเลยค่ะหมู่เจ้าค่ะเดี๋ยวเอ้ยถ้าถ้าอ่า อันนี้ให้ทาตาให้นะคะเนาะจะใช้อ่าแนวทาตาสีใสของเซฟโฟล่านะคะเนาะทาลิปให้หญิงโรสสวยๆนะคะ โอเคค่ะ ไม่เห็นหญิงโรสนั้นแล้วอาจารย์แม่นบ่เห็นหญิงโรสแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวเอ้ยสิทาให้อีหนูอีหนูชอบสีใด งามแฮงที่สุดในโลกเลยค่ะมื้อนี้เนาะ อืมเอามาเบิ่งไกลๆ นี่สีลิปสติกของหญิงโรสนะคะเนาะ ว้าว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  งามแห้งอีหลาเอ่ยงามแห้ง ปฏิโทเบิ่งอโลดค่ะสีลิปสติกของเพิ่น เฮ้ยอย่าจับว่ะอย่าเฝ้าจับว่ะเดี๋ยวให้เบิ่งจ้า หญิงรถงามก็เอ่ยบีแล้วแม่นค่ะย่อมนั่งผู้เดียวค่ะ ว้าวขอบคุณค่ะเอ้ยก่อนขอบคุณค่ะก่อน มามาขอบคุณค่ะเอ้ยก่อนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่าว่ะเอาเฮ็ดให้งามเลยบอกขอบคุณค่าไหม อืม อีนี่เลยค่ะอาหญิงโรสกับนางบีนะคะเนาะ เบิ่งเอาค่ะ นี่ค่ะน้องอ่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ เด้อแฟนค่ะเนาะน้องพิการเด้อค่ะเด้อจะพักกันดราม่าเนาะค่ะเนาะ แต่งให้ได้ซะนี่ติดคนตาปลอมให้บ่ได้เนาะค่ะเนาะคันติดคนตาปลอมให้ น้องก็สิให้นะคะเนาะเวลาให้น้องก็สิลกทิมค่ะบ่ได้อ่านั่งวีสิไปกินข้าวค่ะเพราะว่าตอนนี้ฮอด สิบห้านาทีสามสิบห้าถึงสามสิบนาทีนะคะสำหรับผู้ใดที่กินยานะคะเนาะอย่าลืมนะคะเนาะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับครีมบีล็อกนะคะเนาะบ่ว่าสิเป็นกาแฟ หรือว่าสิเป็นผงสมจอยหรือว่าสิเป็น บี ซี Detox นะคะเนาะฝากไว้ในใจทุกผู้ทุกคนนะคะตอนนี้ยิงรถไปแล้วนะคะเนาะอ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกับเพื่อนแล้วค่ะไปก่อนเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ จ้าบ๊ายบาย